ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมเนาะ <laughs> เอาขึ้นมาแล้วมาถ่ายเจ้าแค่ขี้ตมออกจากรถนี่แล้ว เป็นไงครับผม เจ้าไปลุยขี้ตมมาแตะไสเอา <laughs> เจ้าไปลุยขี้ตมมาแตะไส <laughs> โอ้นะครับรถนี่เฮ็ดงานหนักครับผมสมบุกสมบัตินะครับผมขี้ตมเต็มอยู่ครับบัดนี้
ตมเหนียว ตมเหนียวความเลยนี่ ตมเหนียวเลยเหรอครับ
โอ้ยขี้เหนียวเอ้ยขี้ดินเหนียว <laughs> ขี้เหนียวว่าซั่นนะ
ตมเหนียวบอกลูกล่างเลยนี่
โอ้ ครับโอ้ครับผมสมบุกสมบัน เดี๋ยวเราจะไปเบิ่ง โอ้ผู้ใดผู้ใด
คูปต้าลากคูปต้าครับพี่น้องเอ้ย
กูตาลากูตา ขยับเชือกแล้วโน่ขยับเชือกให้กัปตันแน่นะ กัปตันก็ขับรถแมคโครเล่นนะครับผม ใช่ยังพี่ชัย พี่ชัยวัดน้ำบางด้วยน้ำลึกปะ ไม่ยัง
ปิงอะพูน่า
บาดปิง อุ้ยมาแล้วว้ายปิงตัวบักไงใส่ปิง
อ๋อปิงเนี่ยมันเหลือแฮะ
เอาตีน้ำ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 ปิงปิงปิง
พูน่า
ปิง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  ปิงปิงปิง ตีน้ำตีน้ำตีน้ำมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย อะไร
ปิง
โอ้ยปิงตัวบักใหญ่หนึ่งลุง ผมล่างลายมันมาไหม
ลองตีน้ำหน่อยลุง
นี่แหละพอตีเด็กมาเนี่ย
เดี๋ยวกลับมาเมื่อกี้ เห็นแล้วกระโดดกันแอดใช่
ตัวใหญ่โพดพูน่ะเนี่ย
นี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาแล้ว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 ลุงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ปิงว้ายปิง ข่อยประกาศลงเล่นน้ำเด้อ ว้าย เฮ้ย ว้าย พอแล้วพอเล่นพอเล่น โอ้ย บ่เห็นแล้วไปเด้ถ้าเห็นแล้วอย่าเข้ามาใกล้
เป็นระบบการล่างไหม
โอ้ โอ้ตกใจเบิด ฮัลโหลครับ มีอีกปะ มีปิงอีกปะ ฮะ โอ้ <laughs> ใจหายใจความเมื่อ <laughs> เขาจะพ่นเห็ดเป็นตัวทีบ มีอีกปะวะนะ
โอ้ปิงใหญ่เรา
ปิงตัวบักใหญ่ไหม
อันมันมีแบบนี้แสดงมันมีหลายตัว ยังอีกหลายตัวนี่ โอ้ยเขาลงไปตอนนั้นจะมาจับเอาแล้วมาจับ เมื่อ
ก็บอกอยู่มีปิงมีปิง ต้องให้พี่เอ็กซ์นะลงไปล่อ ไปพี่ก็พี่เอ็กซ์ ลงไปล่อปิง ไปซิด
โอ้ยลงไปรอปิงไว้นี่แม่ บัดสิว่า
โอ้น่ะกออยู่ตีนน่ะ
<laughs> ก่อยุตีนน่ะนั่นนะแม่อาจารย์นะแม่ก่อยุตีนนะแม่
โอ้ยคนไปนี่ดอก
มาไปหนู
สลักอยู่หน้าตัวนึง
แล้วเอาปิงใส่ค่อย ฮะ ไปแล้วครับผม <laughs> เมื่อกี้เราอัน <coughs> กี่ลุงพ่นเอาปิ่งโยนใส่ข่อยแล่นหูลูบเลยวะ <laughs> กัปตันก็ยังขับรถเล่นอยู่นะครับผมเนาะ ก็ นะ ไม่รู้ทำอะไรครับขับรถเล่นนะสายไฟคืออะไรนะ นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับผมบรรยากาศยามเย็นนะครับผมที่ทุ่งนาลุงพลนะครับผมเนาะ เราเอาปิงใส่ข่อย โอ้หัวใจจะวาย <laughs> ข่อยยันอีปิง โอ้นี่ครับรังมดนะครับผมนี่ครับผมนี่ครับผมมดงานนะครับผมกว่าจะได้รังสวยๆแบบนี้ทนแดดทนฝนเขาต้องมาสานรังนะครับผมแต่ละตัวต้องมาสานรังอยู่จังสี่แหละครับผมเนาะเบิ่งดูแต่ละตัวมันต้องเอาแบบว่า มาสานหั่งมันครับ นะครับผมอันทั้งหมดเล่นยังบัดนี้ เล่นยังบัดนี้ เล่นยังบัดนี้ โอ้เอารถลงไปเล่นตม เอารถลงไปเล่นตมนะครับผม เอ้า นะครับผมเนาะ นะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับผมยามเย็นนะครับ บรรยากาศดีดีนะครับผม แต่ว่ารู้สึกว่าจะร้อนอบอ้าวนะครับ มันดียังไงที่ร้อนอบอ้าวนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไป อีกสักคลิปนะครับ เราจะไป ดูความคืบหน้าขององค์ปู่นะครับ องค์ปู่จำลองนะครับผมที่ช่างเขามาปั้นนะครับผมเนาะ เราก็จะ ไปดูความคืบหน้าขององค์ปู่จำลองนะครับผมเนาะโน่นนะครับ ป้าอยู่ตรงโน้นนะครับผมเนาะ โน่ เมื่อกี้แล่นหนีปิง <laughs> ทายปิงอยู่ดีพ่อใหญ่พ่นแหมเอาปิงโยนใส่ข่อยแล่นเด้อครับผมพี่น้อง <laughs> ไม่เจอไม่เป็นไร แต่ถ้าเจออย่าเอามาใส่เด้อข่อยย่าน <laughs> แล่นหูหลูบเลยครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ โอ้เสียงรถนะครับผมเนาะ จังไดก็นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้ออย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ TP Skin นะครับไม่ว่า จะเป็น นะครับผมครีมทาหน้าเซรั่มบำรุงผิวนะครับผมนะครับเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำซีบาตอนพัดเบต้ากูแคนแล้วก็นะครับผม TP Coffee นะครับผมก็ฝากไว้นะครับผมซื้อในนามชิดปากแปรนะครับผมเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับผมครับผม สวัสดีครับ